โอเคนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีชมท่านกันด้วยนะครับก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการสอนวิธีการรับเจ้าตัวของ nitro free นะครับผมนะผ่านเจ้าตัว Epic Game ไปน็อกนะครับผมนะอ่ะก็ได้มีการพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับผมนะว่าไอ้เรื่องของวิธีการชำระเงินนะครับผมนะมันสามารถชำระด้วยเจ้าตัวเจ้าตัวของ True Money Wallet ได้นะครับผมนะอ่ะซึ่งก็ทำให้แบบมีหลายคนนะครับผมนะอยากที่จะ ให้ผมสอนวิธีการทำนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่เรียกว่าดีไม่มีเจ้าตัวของบัตรเครดิตนะครับผมเพราะว่าไอ้ขั้นตอนการชำระเงินนะผมมันจะต้องใช้เป็นเรื่องของบัตรแล้วก็พร้อมเพย์นะครับผมนะเออในการชำระเงินเนาะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังแบบไม่อายุไม่ถึงที่จะทำบัตรเครดิตอะไรประมาณนั้นนะครับผมหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้ทำนู่นนี่นั่นนะผมนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมี True Money Wallet อยู่แล้วนะครับผมเลยอยากจะรู้วิธีการทำเนาะนะครับผมนะซึ่งหลักๆวิธีการทำนะครับผมจะใช้เจ้าตัวฟังก์ชันของ True Money นะครับที่มันจะเขียนว่า True Money to Mastercard ของฉันนะครับผมนะอ่ะซึ่งส่วนนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนทำในมือถือให้ดูอีกทีนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะพาชมมาดูหลักๆของการชำระเงินกันก่อนนะครับผมนะว่ามันชำระยังไงซึ่งถ้าเป็นแบบที่ทำจริงๆเอาผมนะ ตอนที่เราชำระเงินนะครับผมนะคือส่วนตัวผมทำในโทรศัพท์นะแต่ถ้าคุณทำบนคอมนะครับมันน่าจะมีให้เราเลือกแค่สองเมนูนะครับจะมีเป็นบัตรแล้วก็พร้อมเพย์ซึ่งถ้าทำในมือถือนะครับผมมันจะมีหัวข้อหนึ่งชื่อว่าบัตร Google Pay นะครับผมนะซึ่งผมแนะนำให้ทำในมือถือโดยการทำผ่านบัตร Google Pay นะครับผมนะเพราะว่าถ้าทำผ่านบัตรธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ได้ผมไม่มั่นใจว่าผมเป็นคนเดียวไหมนะครับผมนะแต่ก็แล้วแต่คนแล้วกันถ้าใครทำแบบนี้ได้ก็ทำไปแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็ลองทำผ่านบัตร Google Pay นะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมนะผมก็จะจำลองโดยการทำเป็นบัตรผ่านบัตรธรรมดาให้ดูนะครับผมนะหลักๆหัวข้อที่เขาจะให้เราทำการใช้นะครับผมก็คือจะมีหมายเลขบัตร วันเดือนปี แล้วก็มี ซี วี ซี อันนี้คืออะไรอันนี้คือรหัสความปลอดภัยก็คือเป็นรหัสแบบ เป็นรหัสยืนยันบัตรง่ายๆประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็มีชื่อชื่อที่ปรากฏอยู่ในบัตรมันจะใช้ประมาณสี่หัวข้อนี้แต่ถ้าเป็นของ Google Pay เนี่ยรู้สึกมันว่าจะใช้เยอะกว่านี้นิดนึงแต่ก็หลักๆที่เราจะเอากันจะมีอยู่สี่หัวข้อนี้ โอเค ก็ เดี๋ยวขั้นตอนการ เปิดบัตรหรือนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่อยู่ในมือถือกันเลยแล้วกันนะครับผม
โอเคนะครับก็พอเราทำการเข้ามาในแอป True Money Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะให้เราทำการมาที่ True Money Wallet Mastercard นะครับมันจะอยู่ตรงหน้าแรกเลยนะครับผมนะพอเราเข้ามานะครับหรือถ้าคุณนะครับหาไม่เจอนะครับให้คุณกดมาที่ฉันนะครับผมนะและให้คุณทำการเลื่อนหานะครับหน้าต่างที่เขียนว่า True Money Wallet Mastercard ของฉันนะครับผมนะสามารถใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับผมครับคือทั้งสองอันจะเป็นอันเดียวกันนั่นเองนะครับผมนะให้คุณทำการกดเข้าไปนะครับผมนะเมื่อคุณทำการกดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมาในหน้าต่างแบบนี้นะครับให้คุณทำการกดเปิดบัตรไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเปิดนะครับ โอเคนะครับต่อมาพอคุณทำการเกิดเปิดบัตรเสร็จปุ๊บนะครับให้กดมาดูที่ดูเลขบัตรนะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆที่เราจะต้องใช้อยู่ตามนี้เลยนะครับผมนะอ่ะหลังจากนั้นก็ให้คุณทำการเอาข้อมูลต่างๆที่อยู่ในส่วนของดูเลขบัตรนะครับทำการไปกรอกใส่ได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับผมหลังจากที่เราเริ่มการดูรหัสเสร็จปุ๊บครับให้เรามาใส่ก็จะมีรหัสตรงนี้นะครับผมเป็นรหัสบัตร เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็วันเดือนปีเอามาใส่ตรงนี้ครับผมแล้วก็รหัส ซี วี ซี ก็เป็นตรงนี้เอามาใส่แล้วก็ชื่อที่ปรากฏก็คือชื่อนามสกุลเราแต่มันจะมีภาษาอังกฤษนะครับก็ให้คุณเอามากรอกนะครับผม แค่นี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการเพิ่มการชำระเงิน ซึ่งส่วนนั้นนะผมอาจจะไม่ทำให้ดูนะครับผมนะหรือทำให้ดูดี แต่เอาจริงอ่ะผมเพิ่มมาแล้วตรงนี้เห็นไหมครับผม อันนี้คืออันที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมนี่ ซึ่งถ้าเป็นของเอ่อ เรียกว่าดี ถ้าเป็นของ Google Pay นะครับผมมันจะมีกรอกเพิ่มก็คือจะมีที่อยู่เนาะ แล้วก็มีบ้าน แล้วก็มีเมืองที่เราอยู่ประมาณนี้ มีประเทศนู่นนี่นั่น นะครับผมนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะผมนะสำหรับที่ใช้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งพอคุณทำการชำระเงินเสร็จปุ๊บครับผม มันก็จะทำการ ชำระเสร็จปุ๊บนะครับผมมันก็จะทำการตีกลับให้เรานะผมนะมันก็จะคิดว่าล้มเหลวนะครับผมนะสำหรับบูธตรงนี้นะครับผมนะ ก็คือเราจะไม่เสียเงินนะครับผมง่ายๆครับผมก็คือเขาจะชำระปุ๊บแล้วเขาก็เขาก็จะคืนเงินให้เรามานะครับก็คือจะไม่เสียเงินสักบาทเลยนะผมนะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะผมนะการใช้เจ้าตัวของบัตร True Money Mastercard นะครับผมนะสำหรับคนที่ไม่มีเจ้าตัวของเรื่องของบัตรเครดิตเนาะนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่สามารถใช้แทนกันได้นะผมประมาณนี้นะครับผมนะเอาว่าสคริปต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็ใครมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้อาจจะไม่ทำให้ดูนะครับผมเพราะว่าผมทำไปแล้วรอบนึงไงมันเลยทำให้ดูไม่ได้ นะครับผมแต่ก็พยายามอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดแล้วกันนะครับผมนะเอาว่าคลิปก็ไว้ประมาณนี้ครับผมครับถ้าคุณที่ชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ไว้ผมด้วยผมคลิปก็แค่นี้บ๊ายบายนะครับผม